2. โพชฌังคสูตร ว่าด้วยโพชฌงค์102 ภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์ธรรมเป็นองค์แห่งการตรัสรู้7ประการนี้ ที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมให้วิชา3ประการบริบูรณ์ โพชฌงค์7ประการอะไรบ้างคือ 1. สติสัมโพชฌงค์ ธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความระลึกได้ 2. ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือการเฟ้นธรรม 3. วิริยะสัมโพชฌงค์ ธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความเพียร 4. ปิติสัมโพชฌงค์ ธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความอิ่มใจ 5. ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความสงบกายสงบใจ 6. สมาธิสัมโพชฌงค์ ธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความตั้งจิตมั่น 7. อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือมีใจเป็นกลาง เพราะเห็นตามเป็นจริง ภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์7ประการนี้แล ที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมให้วิชา3ประการบริบูรณ์ วิชา3ประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. ระลึกชาติก่อนได้หลายชาติคือ1ชาติบ้าง2ชาติบ้าง3ชาติบ้าง เขาระลึกชาติก่อนได้หลายชาติพร้อมทั้งลักษณะทั่วไปและชีวประวัติอย่างนี้ 2. เห็นหมู่สัตว์ผู้กำลังจุติ กำลังเกิดทั้งชั้นต่ำและชั้นสูง งามและไม่งามเกิดดีและเกิดไม่ดี ด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ รู้ชัดหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมว่าอย่างนี้แล 3. ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์7ประการนี้แล ที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมให้วิชา3ประการนี้บริบูรณ์ โพชฌังคสูตรที่2จบ